สวัสดีครับ แจ้งข่าวเช้าวันเสาร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม หกเจ็ด นะครับ ใกล้จะสิ้นปีกันแล้วท่านผู้ชมวันนี้มาติดตามข่าวสารกันนะครับผมเรื่องแรกเป็นเรื่องของการจ่ายเงินค่าป่วยการอสม สองพัน บาท ซึ่งก็จ่ายไปแล้วเมื่อวานครับ วันศุกร์ที่ สิบสาม ธันวาคม หกเจ็ด เนื่องด้วยว่าวันที่ สิบห้า ของเดือนนี้ตรงกับวันอาทิตย์ ก็เลยจ่ายเร็วขึ้น ค่าป่วยการอสม สองพัน บาท บางท่านก็จะถูกหักไปประมาณ สี่ร้อยสิบเก้า บาทค่าค่าฌาปนกิจนะครับ อสมท่านใดได้รับเงินแล้วหรือไม่อย่างไรครับ ก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปนะครับผม ส่วนในเรื่องของการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนั้น ตอนนี้ก็จะมีการจ่ายเริ่มวันจันทร์นี้แล้วครับ วันจันทร์ที่ สิบหก ธันวาคม หกเจ็ด จะเป็นพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในเขตของภาคเหนือตอนบนและตอนล่าง วันอังคารที่ สิบเจ็ด ธันวาคม จะเป็นส่วนของภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออก วันพุธที่ สิบแปด ธันวาคม จะเป็นพี่น้องทางภาคอีสานตอนบน วันพฤหัสที่ สิบเก้า ธันวาคม หกเจ็ด จะเป็นภาคอีสานตอนล่างครับ แล้วก็วันศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม หกเจ็ด จะเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวภาคตะวันตกแล้วก็ภาคใต้นะครับ ก็เตรียมพร้อมในการรับเงินกันด้วย ก็ควรจะเช็คในส่วนของบัญชีธนาคารธกสว่าพร้อมในการรับเงินหรือไม่ บัญชีมีความเคลื่อนไหวหรือไม่ สำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าว จะได้อยู่ที่ไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน สิบ ไร่นะครับ ตามที่ท่านได้แจ้งปลูกข้าวไว้ในสมุดเล่มเขียว สมุดทะเบียนเกษตรกร แจ้งไว้ได้กี่ไร่ก็จะได้ตามนั้นคูณ หนึ่งพัน เข้าไป แล้วก็ไม่เกิน สิบ ไร่นะครับผม ข่าวต่อไปก็เป็นเรื่องของการประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ มีการประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ฉบับที่ สิบ แล้วท่านผู้ชม เรื่องอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบน แล้วก็ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย หลายจังหวัดต้องระมัดระวังกันท่านผู้ชม มาฟังประกาศกันก่อนเลยครับ ช่วงวันนี้ครับ สิบสี่ถึงสิบหก ธันวาคม หกเจ็ด บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน จะแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ไทย อ่ะ บริเวณดังกล่าวก็คือไทยตอนบนนะครับ มีฝนเกิดขึ้นได้ในระยะแรก หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงกับมีลมแรง โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลง ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียส ถือว่าเยอะเลยทีเดียวครับ ภาคเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลง สามถึงหก องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เย็นลง รวมถึงให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นได้ เนื่องจากอากาศแห้งและลมแรงนะครับ ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน และด้านตะวันออกของประเทศมาเลเซียทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมน้ำท่วมฉับพลัน แล้วก็น้ำป่าไหลหลากอีกนะครับระมัดระวังกันด้วยครับ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านไว้ด้วย ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรง คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณนี้มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรได้ ส่วนประชาชนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยครับ จังหวัดที่จะต้องมีการระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่ามีการแจ้งเตือนฝนตกหนักถึงหนักมาก มีจังหวัดดังต่อไปนี้ครับ สิบสี่ ธันวาคม คือวันนี้จังหวัดที่ต้องระวังก็คือประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา กระบี่ และจังหวัดตรังครับ สิบห้า ธันวาคม จังหวัดที่ต้องระวังก็คือชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ตรัง และสตูล สิบหก ธันวาคม จังหวัดที่ต้องระวังก็คือจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ตรัง และสตูลครับผม อันนี้ก็มีการแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยากันประกาศณวันที่ สิบสี่ ธันวาคมเวลาตีห้า หลายพื้นที่ก็มีฝนตก หลายพื้นที่ก็ครึ้มๆอย่างบ้านผมเนี่ย อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนภาคเหนือเนาะ ก็บรรยากาศครึ้มๆท่านผู้ชม มีเมฆเป็นส่วนมากก็มีฝนลงมานิดนึง แต่คิดว่าหลังจากนี้ไปก็จะอุณหภูมิจะลดลง ภาคเหนือนี่ สามถึงห้า เนาะ ภาคอีสานจะลดเยอะหน่อย ห้าถึงเจ็ด ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ จากช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามกันด้วย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สู้ๆกับวันทำงานวันนี้กันด้วย เป็นวันเสาร์เนาะ หลายท่านก็หยุด หลายท่านก็ไปพักผ่อน พักผ่อนกันอย่างมีความสุข เดินทางด้วยความปลอดภัยกันทุกท่านทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ